เจ้าคิดว่าอันนี้คืออะไร อ่านดู
นั่นแหละข้าเลยจะมาอ่าน
ข้าขอ
อ่าน
อ่านก่อนได้ไหมข้าขอลองอ่านหน่อย
อื ม ไม่มีชื่อขอเอ้ยเดี๋ยวข้าขออ่านในแจมนึงนะให้พวกเจ้าอ่านแป๊บนึง
เร็วหน่อยก็ได้นะพอดีข้าอันนี้ยาวไม่ได้นะ อ่ะ อาเบลเราช่วยสับหาของกันเถอะ คิดว่ามันจะมีหลักฐานอะไรเพิ่มไหม
เบาะแสเดียวก็คือเจ้านั่น หนังสือที่จา
อันนี้อะไร
ขอบเอามา
พระเจ้า
จาคอบ
จะครบ
จา
โอ้หัวฉันแป๊บนึง เอาไปอ่าน
ไหนไหนข้าขออ่านก่อนข้าอ่านก่อนได้ไหม
ข้ารู้สึกได้กินไม่ชอบแบบสุดๆเลย
ข้า
อ่ะเอางี้เจ้าอ่านให้ฟังเลยเดลต้า
ได้
โอ้โห
ไม่เข้าใจเลยว่าทำไม ทุกคนถึงเป็นแบบนี้ตลอดตลอดข้าไม่รู้ว่าทำไมข้าต้องเป็นคนที่เสียทุกสิ่งที่ข้ารักไปตลอดข้าผิดมากเลยงั้นเหรอ ข้าผิดมากเลยใช่ไหม ข้าแค่ต้องการความรักจากคนที่ข้า รัก แต่สุดท้าย มันแม่งก็หายไปจนหมด และสุดท้ายข้าเองก็ไม่เหลืออะไรเลย แม้แต่ความสุขที่ข้าเคยมีมาตลอด ข้าไม่เข้าใจเลย ทำไม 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 ทำไมวะ ทำไม ต้องเป็นข้าตลอดด้วย ตามนั้นแหละ
อือหือ
ข้าขอค้นอย่าง
แล้วโอ้โห
ข้าขอค้นอย่างอื่นหน่อย
ไอ้ยา นั่นมันเลือดเนื้ออะไรชามโอ้โหคำถามแรกเลย
นั่นไม่ใช่เลือด
อะไรวะไม่ ไม่ในซุปน่ะเลือด
นะ ชิต
ในนี้ไม่มีเลือด
ไม่มีแต่ข้างบนเนี่ยเยอะสุดแล้ว คำถาม
มัน
เกิด
เกิดอะไรขึ้น
ปล่อยข้าลง
โทษโทษโทษข้าจะเปิดกล่องข้าจะเปิดกล่อง
มันเกิดอะไรขึ้นนี้ ว่าแต่เดี๋ยวนะ
คำถาม
พูดถึงอย่างแรกเลย ลาสลัดอยู่ไหน
ไม่รู้
ถ้าหนังสือนี่บอกว่าเจ้านี่เสียทุกอย่างแปลว่าคนที่เสียก็คือลาซารัส
โอ้ยโย
แป๊บนึงนะ ทำไมของในบ้านเจ้านี่มันเยอะได้ขนาดนี้กัน
ไม่รู้มันรวยมัน เดี๋ยวเจ้าลืมไปว่าไอ้อดีตมันเคยขายทาสนะมันเลยรวยไง
ฮะ
เอ้านี่เจ้าลืมไปแล้วเหรอ
อ๋อ what
เจ้าลืมไปแล้วเหรอว่าเจ้านี่ขายทาง
อันเนี้ยข้าเจออันนี้
เออไอ้ นี่มันขายทาสมันเลยรวยเจ้าลืมไปแล้วเหรอ
ข้าลืม ข้าลืม โอ้ เท่ดีนะ
แต่ก่อนอื่นเก็บเอาไว้ที่เดิมเลย
เก็บ ละ
เราต้องเอาเป็นหลักฐานให้หมดอยู่เหมือนเดิม
เราแค่เอาหนังสือนี่เท่านั้น
ส่วนแมวก็เอาไว้ที่เดิมแหละ
ได้
พวกเรา
นั่นแหละอย่างอื่นเอาไว้ที่เดิมจัดไว้ที่เดิมเราจะไม่ขยับแต่อะไรทั้งนั้นเอาไงอาเบล
คุยกัน
ทุกอย่างมัน
เอาไปหาป้ายมาหน่อยได้ไหม
มัน
What the fuck
อ่า
บอกว่าห้ามจุดทรเทห้ามเข้า อะไรอะไรอะไร
อะไร
คือ
อะไร เร็วเร็วเร็วมีอะไร
เจ้าคือข้าอึ้งกับอะไรก่อนอะคือเจ้าลองเปิดไอ้สองหีบนี้ดูเดี๋ยวข้าเจ้าจะเข้าใจ
ทำ
เราไม่ควรจะ เข้าไปไหม
เจ้าลองส่องดูเจ้าลองส่องดู
จำเชี่ย ไม่ กูรู้แล้วกูเห็นกูไม่อยากแตะต้องมันเลยกูกลัว
ถ้า
เออ เอ๊ะใน
หนังสือบ้าอะไรวะ
แป๊บนึงนะข้าขอต้อง
เดี๋ยว
เทสของในบ้าน
เดี๋ยวข้าต้องไปบอกเจ้า ไอโอไลท์กับลูเมียแต่ พวกเขาคุยกันเสร็จยัง
บ้านเราไฟฟ้า เงินแล้วก
ถ้าว่าเราเข้ากับเขาเราเสร็จแล้วค่อยบอกเลยแล้วกันว่าเกิดอะไรขึ้น
็ ค่าหา
และ เดลต้าออกไปแล้ว
ค่า แป๊บนึงค่าอันนี้อยู่ ได้
อย่าไปแตะของมั่ว
ไม่ค่าเช็คของ ว่ามีหลักฐานอื่นไหม
ตายละตายละ
หลัก
เอาละ
ให้ตาย
ฐานมีแค่หนังสือแล้ว ใช่เราต้องไปหาฮันเตอร์
แป๊บนึง ขออนุญาตขออนุญาตขออนุญาตไม่
แล้วก็ลาสลัดด้วย
ขออนุญาตปิดก่อนเผื่อมีใครเข้าไป
ใช่ต้องปิด
ได้
ปิดให้เหมือนเดิมด้วย
อ๋อ
เกิดอะไร
มา
ICOC อันนี้
ไอซีเลย
จำเหตุการณ์เมื่อวานที่ฮันเตอร์เปื้อนเลือดได้ไหม
ข้าไม่เห็นนะ
ถ้าจำไม่ค่อยได้
เขา อ๋อใช่มันต้องไม่เห็นกันเพราะเขาเห็นคนเดียว เขา ที่ตัวเขาเปื้อนเลือดแล้วมือเขาก็เปื้อนเลือดแล้วข้าถามว่านั่นคือเลือดใครเขาเหมือนจะบอกว่าเลือดตัวเขาเอง
นั่นแปลว่าทฤษฎีที่ฉันบอกทำร้ายตัวเองเนี่ยจะถูกต้องใช่ไหม
แล้ว
แต่ฮันเตอร์ไม่น่าโรคจิตถึงขั้นทำร้ายตัวเองนะ
คือข้าไม่คือ
แต่ว่าข้าขอเสริมทฤษฎีนั้นนะไลท์มานี่ข้ามีนี่ให้อ่าน เอาไปอ่าน ไปเจอมาเนี่ย
จะเป็นคนบ้าฮันเตอร์มาเหรอ
ใช่เข้าไปมาแล้วนะ
ก็ นะ ไม่เรียกว่าคนมันวางไว้ตรงพื้นเลยอ่ะ
ไม่ได้วางไว้ตรงพื้นมันวางมันอยู่ตรงอันนี้
เออนั่นเออก็ได้วะ
มันอยู่ตรงไอ้ที่แขวนเราแขวนเสื้อทิ้งไว้แบบชุยๆเลย
ตรงคุณตาแดงคุณตาแดงคุณตาแดง
ทิ้งไว้แบบชุยๆเลย
นั่นแหละ
ใช่นั่นแหละ ก็ ข้าไม่เข้าใจว่าทำไมเกิดอะไรขึ้นและอีกอย่างหนึ่งก็คือ
ข้าก็งง
ฮันเตอร์ยังเดินอยู่ได้ยังไงทั้งๆที่ข้าคิดว่านั่นน่าจะเลื่อนหมดตัวไปแล้ว
เมื่อวานข้าให้เขาใช้ยารักษา
อ๋อ
ไม่แล้วคำถามที่สองเลยมันเป็นอะไรของมันวะนะ
ไม่รู้อ่ะ
ข้า ข้างง
คลั่งหรือเปล่า
ไม่ ไม่ตอนนี้มีทฤษฎีสองอย่างฉันอะไม่ทำร้ายตัวเอง แต่วันนี้ข้ายังเดี๋ยวนะวันนี้ลาซาร่าเห็นลาซาร่าบ้างไหม
ไม่ลาซาร่าไม่มาตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
อ๋อ ข้ามีลาง
มันใช่อย่างที่ฉันคิดไหมว่า
ข้าลาง
เขา
ไม่ไม่น่าแต่หน้าสุดท้ายใช่แน่นอนหมายถึงลาซารัส
ไม่ดี
อย่าบอกนะอย่าบอกอย่าบอกไอ้ฮันเตอร์มึงเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงเข้าไปทำไมกูโอ้อ่ะนั่นเอาไม้มาคืนด้วยเอ้ยเอาไม้มาจะเอาไปปิดเอ้ยไม่ต้องทุบก็ได้เว้ย
ข้าลางไม่ดี
ทุบทางหน้าต่างก็ได้โอ้โหมึงทุบอย่างนี้เลยเหรอ
ค่าทอนะ
แบบนี้นี่แหละ
ค่าทอนะ
เออเออไม่เป็นไรช่างมัน
โอ้ my god
ถอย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 กูถอยก่อนเลยกูถอยก่อนเลย
โอ้
แล้วฮันเตอร์
ฮะ ฮันเตอร์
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 โยตื่น ได้ยินเปล่า
ครับยังไม่ได้เข้า
เอาละเอาวันหนึ่ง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 
อายกันเดียว
เดี๋ยวตัดเดี๋ยวตัด
ถอยถอยถอย
เอาเลย
เข้ามาทางไหนเหรอครับ ผมว่าผมไม่เปิดประตู
ทุบเข้ามา แล้วทำไมสภาพเป็นนี้
ให้ตาย เออ
ถามก่อนสภาพ
เกิดอะไรขึ้นฮันเตอร์
เออ
อย่าคิดคำถามงงๆขึ้นเอ้ยอย่าตอบงง
แบบนะ ถ้าพูดว่าจำไม่ได้จะผิดไหมครับ
เมื่อวานจำได้ไหมว่าตัว
เออ
เออ
เองเปื้อนเลือด
ก็จำได้ครับ
แต่จำไม่ได้ว่าก่อนหน้านั้นเกิดอะไรขึ้นเหรอ
ประมาณนั้น
เราไม่คิดจะทำความสะอาดได้ไงเนี่ย
นั้น
เกลียดครับ
โอ๊ย
มีคำถามอีกเรื่องมีคำถามอีกเรื่องลาซารัสอยู่ไหน
อาสาระป่วยนะครับ
อืม
เขาว่างั้นนะนะ
อืม
ข้าค้นของแล้วมันไม่มีอะไรหรอก
ทำไมเหรอครับ
โอเค
ก็
คือมันเปื้อนยันประตูหน้าบ้านเลยนะ
ใช่
อืมปืนยันประตูหน้าบ้าน
อ๋อ
เราเพิ่งเห็นเมื่อกี้
โอ้โห
มีอะไรซุกอยู่ข้าขอเช็คก่อน
โอ้ย
ข้าจะช่วยเก็บแล้วกัน
เออ
ก็เดี๋ยวขึ้นไปข้ามีของตัวเองนี่หว่านั้นฝากคนอื่นเก็บด้วยแล้วกันกลัวมันไม่สมของข้า
อ่า เดี๋ยวเก็บเองไม่เป็นไรครับ
น่าจะให้แมวเราเปื้อนเลือดเหรอขนมัน
อื้อหือแมวแมวชุบ
เออข้าก็ไม่รู้ครับ
ว่าแต่สงสัยนะเลี้ยงแมวเยอะดีๆ
ไลท์
เว้ย
อืม
อืม แบบว่ามันออกลูกออกหลานนะครับ
เมื่อกี้ฉันเข้าตัวเปล่าวะไม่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 
นะว่าไปเอาสมุดผมหายให้ตายเถอะ
อ๋ออะสมุดที่ตรง
สมุดตรงหุ่นนะครับ
ต้องหุ่น อ๋อ
ก็นั่นคือหนังสือที่เราไปเก็บมา
จะพูดทำไม
อ๋อ นะ หยิบสมุดคนอื่นไปแบบนั้นไม่ดูเสียมารยาทไปหน่อยเหรอครับ
ไม่ได้หยิบนะ
อะข้าไม่ได้หยิบนะมีคนมายืนมาหยิบอีกทีนึง
อืม เออ
บรรยากาศ
น้ำลึกนิดหน่อยนะขอโทษครับ
แย่จังเลย
แล้วผมไม่ได้
นี่ก็ โอ้วันนี้ก็ฝนตกทั้งวันเลยให้ตายสิ
เอ๊ะผมว่ามันจะเริ่มหนักขึ้นเรื่อยๆนะคะ
เออ
Yes
มันคงไม่น้ำท่วมหรอกมั้ง
ฮันเตอร์เจ้าได้ไปชุมนุมเงือกหรือเปล่า
เออ
ไม่ได้ไปนะครับ
โอเค
ฮะหมายความว่าไงชุมนุม
อธิบายตรงนี้เลยก็ได้
อะไร อะไรคือชุมนุมเงือก
วะ เอออีหยัง
ครับ
อาเบลไม่อยู่ อืม
ถ้าผมอธิบายผมขอไม่เล่าจุด บางจุดนะครับมันก็
ได้ไม่เป็นไร
เป็นจุดที่ผมรู้คนเดียวนะครับเหมือน
ได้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 
แต่ผมแอบฟังพวกเขามา ที่ผมเล่าให้ท่านคือทั้งหมดแล้ว
โอเค เราให้พวกเขาหน่อย
ถ้าผมบอกว่าเราเงือกเกิดเป็นวัฏจักรล่ะครับ
ฮะ
ไว้ ฮะ
ไอเหมือนไอที่นิทานบอกว่าเงือกเกิดจากฟองสบู่เหรอ
ไม่ไม่ใช่
อืม
ครับ
ยังไงล่ะ
ก็ถ้าสมมุติว่าผมตาย
อือฮึ
ผมก็จะเกิดใหม่เป็นเงือกเหมือนเดิมหน้าตาเหมือนเดิมแค่นิสัยเปลี่ยนไป
อ๋อ อ๋อข้าเข้าใจแล้วล่ะข้าเข้าใจ
แล้วก็ไม่มีความทรงจำ
อ๋อ
เข้าใจ moment อยู่
ใช่ครับ พวกผมจะวนเวียนอยู่อย่างนี้ตลอดจะไม่สามารถเกิดเป็นเผ่าอื่นได้
อ๋อ
แน่
ลูปสินะ ที่มันเรียกว่าลูปนะ
ใช่ครับ
อืม
มันก็แปลว่าเงือกอมตะเลย
แล้วก็
มันไม่เชิงอย่างนั้นนะสิ มันไม่ใช่อมตะ
ถ้าผมจะพูดเหมือนคำสาปครับ
ใช่มันเหมือนคำสาป
เพราะผมจะเล่าเรื่องต่อไป เรื่องต่อไปคือถ้าท่านรู้ว่าเงือกมีอายุที่ยืนยาวล่ะครับ
โอเค
ท่านพวกท่านน่าจะรู้อยู่
ค่ะใช่ข้าพอรู้อยู่
อันนี้พอรู้อยู่
แล้วก็จะมีเงือกบางคนที่สมมติอะ เอางี้ก่อนดีกว่าครับท่านคง ผมจะอธิบายคำว่าคำสาปที่หมายถึงนะครับ พวกท่านก็จะเห็นคนหน้าตาเดิมๆที่ท่านรู้จักตายเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ
เออ
อืม
อันนั้นจะไปวนที่กับที่ท่านเรียนรู้คนเดียวนะครับ
อืม
โอเคโอเค
แล้วก็วันนี้เป็นวันที่เผ่าเงือกเขาเรียกรวมตัวกันเพื่อไปหา วิธีการดูแลเหมือนคืนสภาพของไข่มุกนะครับ
อืม
อ่ะ ไข่มุกอะไรวะ
ไข่มุก ของเผ่าเงือกนะครับ
อ๋อโอเค
ที่ เป็นจุดที่เป็นคำสาป และเป็นจุดที่เหมือนชีวิตของพวกผม ถ้าผมบอกว่า ถ้าพวกผมเลือกที่จะคืนไข่มุก ให้กลับมาดีขึ้น พวกคุณจะหายไป
ฮะหมายความว่า
ถ้าคำบอกหายไปไม่ได้ ต้องใช้คำว่า
ตาย
ยังไม่ตายทันทีนะครับ เหมือนจะเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้น
อืม
ประมาณว่าแป๊บนึงนะครับที่ผมเห็นในสมุดนะครับสมุดเขียนว่าแต่หากไม่ทำลายชีวิตทั้งทวีปนี้จะดับสูญสิ้นกันไป
ก็คือสิ่งมีชีวิตอื่นนอกจากเงือกไม่ว่าจะมนุษย์ สัตว์ ก็จะตาย ยกเว้นแค่เงือก
ใช่ครับ
คือบอกว่าถ้าสมมติ
แต่หากทำลาย
เธอพูดต่อเธอถูกต่อ
อืมท่านทำมาก่อนเลยครับ
ไม่ครับเนี่ยนะแปลว่าถ้าสมมติจะไอ้รักษาไอ้ไข่มุก อะไรนั่นใช่ไหม
อือฮึ
คือต้องฆ่าทุกสิ่งทุกอย่างยกเว้นเงือกหมดเลยเหรอ
อืมไม่ใช่ครับ
อืม ไม่ใช่การฆ่า
เออเอาเหรอ
ใช่เพราะเงือกเมื่อเงือกจะไม่ได้ฆ่า
แล้ว
เอาแล้วอะไร
แบบเงือกจะไม่ใช่คนเปื้อนเลือดอะ
แล้วอะไรจะฆ่าวะ
คือ จะตายเองอะ
อย่างสภาพอากาศตอนนี้นะครับ
ใช่
ที่มีฟ้าผ่า
อย่าบอก
อืม
ทำไมฉันรู้สึกเริ่มได้กินตุๆแล้ววะ
ข้ารู้สึกถึงลางไม่ดี
อืม เหมือนกัน มันใช่
อืมถ้ามีคำถามอะไรไหมครับเดี๋ยวผมจะตอบก่อนแล้วค่อยไปประโยคต่อไป
งั้นแปลว่าถ้าสมมติไม่ใช่ฝีมือเงือก ขอเดาเลยจากตรงๆเลยนะ น้ำท่วมเหรอ
ภัยพิบัติ
อืม
ภัยพิบัติใช่ครับ
โอเคโอเคมาเล่าต่อเลย
เตอร์ไหวไหม
ท่านสงสัยไหมครับว่า หากทุกคนเลือกทำลายล่ะครับ
หึ ทำลายไข่มุกเหรอ
ใช่ครับ
จากที่ข้าเดา จากที่เล่ามาไม่รู้สิ วัฏจักร ไอ อาจจะไม่รู้สิ เผ่าเงือกอาจจะถูกทำลายแทนเหรอ
อืม ท่านเก่งจังเลยนะครับ มันควรจะบอกว่าถูกทำลายไม่ได้ พวกผมจะหายไปเลยนะครับ
ฮะ หายไปจากโลกเลยเหรอ
แบบสลายแบบไม่มีตัวตนไม่มีอะไรความทรงจำประมาณนั้นเลยเหรอ
ใช่ ในความทรงจำมีแต่ว่าตัวตนจะหายไป
อ๋อ นะครับ แล้วผมไม่รู้ว่าพวกผมจะได้กลับมาเกิดใหม่กันหรือเปล่า นะครับ
โว้ว
อ๋อผมบอกก่อนนะครับว่าเผ่าเงือกไม่สามารถทำลายไข่มุกกันเองได้
อ่าอันนี้พอข้าพอเข้าใจอยู่อันนี้ข้าพอเข้าใจอยู่ว่าทำไม
ต้อง มันเป็นสิ่งที่ให้กำเนิด
อันนี้ข้าก็พอเข้าใจเหมือนกัน
หรือก็คือ ถ้าเผ่าพันธุ์อื่นอยากอยู่รอดต้องทำลายไข่มุกแต่ถ้าเผ่าพันธุ์เงือกอยากต้องการอยู่รอด ก็คือ ต้องปล่อยไอ้ไข่มุกอยู่ต่อไปสินะ
ใช่ครับ
ไอ้ยาเรื่องยากเลยงานนี้
อืม ผมจะเล่าตรงไหนได้บ้างนะ
เท่าที่เจ้าคิดว่ามันจะไม่เกินไปน่ะ
อืเรื่องที่คุยกับราชาก็น่าจะได้ อ๋อ รู้เรื่องสนธิสัญญาหรือยังได้บอกหรือยังนะ
ฮะ
สนธิ
อ่ะ
เรื่องอะไร
สัญญาเหรอ
ขอโทษลืมยังไม่ได้บอก
เอาไอ้นี่เรื่องสำคัญไม่บอก
อ๋อขอโทษได้ไหมล่ะ
เออไม่เป็นไรฉันเล่ามา
เจ้านี่นะ
จะมีราชาของทั้งสองฝ่ายทั้งมนุษย์และเงือกตั้งใจจะทำสนธิสัญญากันเพราะว่าเมียของพวกเขาเป็นนั่นแหละ
เล่ามา ไม่ไม่ไม่คำถามแรกรับไหมรับสุดยอดไหมเรื่องนี้
อืมสุดยอด แค่กองสวินเท่านั้น
ได้
มันรับเหรอครับเผ่าเงือกยังรู้เลยนะครับ
โอเค
อืมก็ เขาประกาศตรงนั้นนะ
เขาประกาศแค่สงสัยของเขาเงือกคงประกาศทุกอย่างแต่ของเราคงน่าจะแบบลับๆมั้ง
ใช่ อืม
ไม่ครับไม่เผ่าเงือกจะมีแค่บางคนที่รู้นะครับ
อืม
อ๋อเหรอนั่นก็เหมือนพวกเรา
คนที่มีระดับสินะ
อันนี้ผมรู้จักผมรู้จัก
เฉพาะคนที่มีระดับ
ไปแอบ ที่ผมไปฟังเขาคุยกัน
แค่นั้นแหละ แต่ว่า
อืม
บอกเรื่อง จุดประสงค์ของ เรื่อง3,000 ปีก็ได้นะ
ก็ฮะ
อันนี้บอกได้
เขา เขาอยู่มานานแล้วเขาเห็นทุกคนตาย เกิดและตาย เขาจึงอยากให้จบ วัฏจักรนี้ลง แต่เขาไม่สามารถบอกอย่างนั้นได้แบบว่ากับพวกผมโดยตรงกับพวกเพื่อนอื่นๆ เหมือนเขาอยากจะให้เกิดสงคราม
อือฮึ
ฮะ
อ่ะเรื่องอีกคนที่เขาไม่อยากให้เกิดนะครับ
เพื่อที่ ใช่แต่ออกเป็นสองฝ่าย
เออ
ใช่ครับ
ตายแล้ว
แต่นางก็อยากจบวัฏจักรเหมือนกันแต่นางแค่ไม่อยากให้เกิดสงคราม แล้วก็ยังมีฝ่ายหนึ่งที่ยังไม่ได้เลือกที่เขาไม่รู้เรื่องนี้นะครับเลือกที่ไม่รู้เรื่องนี้ก็มี
เหรอ
ใช่
ตอนนี้จะมีอยู่ประมาณ สามฝ่ายครับฝ่ายที่อยากให้เกิดสงครามและจบวัฏจักร ฝ่ายที่ไม่อยากให้เกิดสงครามและจบวัฏจักรและฝ่ายที่ไม่รู้เรื่อง ผมเป็นฝ่ายที่อยากออกมาอีกทีหนึ่ง จากทั้งหมด
คือฝ่ายอะไร
ปิดปาก
ผมรู้เรื่องครับ แล้วผมยังไม่เลือก
อ๋อโอเค
ใช่ อืมตอนนี้มันฝ่ายกลางอะ
แล้วเหมือนว่าเขารู้ว่า
โอ้
อืม
เหมือนแบบว่า ตอนแรกเขาจะมีเพื่อนของเมื่อ3,000 ปีนะครับ
อืม
แบบว่ามาแนะนำแบบว่าบอกแอบใบ้นะครับว่า พวกคำใบ้แบบเนี้ยอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
ฮันเตอร์จะไหวไหมคะวัน
อ๋อไหวครับไหวไหว
ไปนอนก่อนไหม
ดูซีซีนะไปนอนก่อนไหม
ไหวนะครับไม่เป็นไรครับ
ถ้าผมขอบอกก่อน
ไปเออ
โอเค
นะครับว่าเรื่องของคนอื่นนะครับ
เดี๋ยวช่างมันช่างมันแล้วมาต่อ
แล้วมันจะมีเงือกขั้นหนึ่งแบบว่าที่เพื่อนของเงือก3,000 ปีเขาจะคอยมาป้ายพวกนี้ แล้วที่ตอนนี้ผมแอบฟังเขาคุยกันนะครับ เหมือนเขาบอกว่าผม เป็นคนหนึ่งเอ้ยเป็นตนหนึ่ง ที่สามารถหาข้อมูลได้ทั้งหมด โดยที่ไม่ต้องมีพวกเขา
หมายความว่าไงวะ
ลุงเมียหาข้อมูลเก่งนะ
เออ ก็จริงฮะ
คือผมเป็นคนเจอคำใบ้ แล้วผมเป็นคนแบบว่า รู้พอได้ยินคำใบ้ปุ๊บผมสามารถไปหาจุดนั้นได้เลย
นี่ดูฝ่ายประชาสัมพันธ์ของอัศวินเราเก่งขนาดไหน
ตอนเนี้ย
อืม
ข้าตอนนี้คำสาปเจ้าจะอยู่อีกเท่าไหร่นะไลท์
อะไรนะ
คำสาปเจ้าอยู่อีกนานไหม
หมายถึงคำสาปใคร
เจ้านั่นแหละ
คำสาปเจ้าอะ
ฮะใครมีคำสาปด้วยเหรอ
ไอ้ตอนนี้
เมื่อไหร่เจ้าจะกลายเป็นผู้
แล้วตอนเนี้ย
อืม
เออแล้วงานผู้หญิงกลับเหมือนเดิมอะ
หนึ่งวันพรุ่งนี้ข้ากลับแล้วน่ะ
ได้
มีคำถามอีกเรื่องเลยนะอีก
อ่าฮะ
สงสัยมานานแล้วทำไมหมามันดมเจ้าตลอดเวลาเนี่ย
ข้าก็ไม่รู้
ต่อไปนะครับผมกำลังจะบอกว่าผมตอนนี้ผมเหมือนผมกำลังจะโดนเล็ง แล้วตอนนี้ผมคิดไม่ออกก็เลยนะครับ
ไม่ทันได้
คือขอโทษนะแต่คือกูเห็นมันดมมาหลายรอบแล้วมันแบบ
ฉันก็เห็น
ไม่อาบน้ำเหรอ
คำตอบอะไร
ค่ะค่ะ
คำตอบของที่ผมพูด
ขอโทษขอโทษแต่มันไม่ไหวแล้วมัน
พยายามอยู่อย่าดิอย่าดิอย่าดิ
ขอโทษขอโทษเอาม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 า
ไม่ว่า
มามามากลับเข้ากลับเข้ากัน
สาม เอาเข้าโลเข้าโลเข้าโล
มามามา
ตื่นตื่นตื่น
อ๋อ จริงๆครับถ้าเรื่องนี้เหมือนจะเป็น ไม่รวมท่านนะครับท่าน ฮันเตอร์ เหมือนเรื่องนี้คนที่รู้เรื่องที่ไม่ใช่พวกเขาสองคนนะครับจะมีแค่ผม
ลุงเมียสายลับ
แล้วก็ เหมือนเพื่อนของเงือก3,000 ปี
อือฮึ
เขาจะมาหาผมในวันพรุ่งนี้นะครับ
อืม
คือวันที่ผมน่าจะต้องเลือก แบบจริงๆแล้วนะครับ
มันก็ต้องแล้วแต่ลูเมียนะว่าลูเมียเลือกฝั่งไหน
เหมือนเขาบอกว่า ถ้าผมเลือกฝั่งเดียวพวกเขาก็คงจะดี แล้วเขา
อืม อืม
ท่านพูดก่อนเลยครับ
พวกเขาที่ลูเมียหมายถึงคือฝั่งไหน
อ้าวทั้งสองคนแบบว่าให้จบ วัฏจักรนะครับ
อืม แบบที่เกิดหรือไม่เกิดสงคราม
อ้าวทั้งสองคนเขาคุยกันแค่บอกว่าอยากให้จบวัฏจักรหรือไม่จบ แค่นั้นนะครับ
โอเค อือฮึ สองคนที่ว่าใครนะ ราชาเงือกกับองค์หญิง
ไม่ใช่ราชาเงือกครับราชาเงือกไม่รู้เรื่องนี้ด้วยซ้ำ
โอ้
ฮะ
โอ้ย
โอ้พระเจ้าช่วยกวยทอดเอางี้จริงดิ
โอ้ โห
ให้ตายสิ
กูไม่รู้การเมืองของเงือกนะแต่โอ้เอางี้จริงดิเออ
โทษทีฮันเตอร์
อ่ะ
เอ้า
ผิดไว้นะ
ผม
โอเค
ผมสามารถบอกได้แค่ว่า
โทษที เดี๋ยวทุบออกให้แป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยวข้าทุบอีก
เขาเป็นผู้หญิงทั้งสองคนครับ
พูดเลยพูดเลยไม่เป็นไร
ผมสามารถบอกได้แค่ว่าเขาเป็นผู้หญิงทั้งสองคน
ผมสีแดงไหม หรือผมสีฟ้า
ไม่ใช่ครับ อ่ะ ท่านครับผมสงสัยว่า
อืม
ท่าน หมอคนผมสีแดงที่เขาอยู่เมืองหลวงเขาชื่ออะไรนะ
นิโค นิโคชเวน
อ่ะใช่ไหม เหมือนเขาพูดถึงท่านนิโคด้วย
ฮะ
ไม่ใช่ไม่ใช่เขาไม่ได้พูดคุยกันสองคนนั้นเขาแค่บอกพูดถึงท่านนิโค
อ๋อ
ว่าฮันนิโค
พูดถึงท่านนิโค
ว่าจากมา7 รอบแล้วนะครับ
ฮะ
อ๋อ
เดี๋ยวนะนิโคเป็นเงือกเหรอ
เห็นเขาพูดนะครับ ว่านิโค
เจ็ดรอบ
แต่ไม่แน่ใจว่านิโคคนไหนนะ
นิโค มันจะมีนิโค
โอ้พระเจ้า
เพเนโลพีแล้วก็นัว
อันนี้ผมไม่ทราบค่ะเขาบอกแค่นิโค ที่ผมแอบฟังเขามา
นิโคมีแค่คนเดียวเนี่ยคือนิโคชเวน
นี่
แล้วเขาเป็นนักปรุงยาน่ะเขาไม่ใช่หมอ
อืมผมไม่ทราบนะครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
คือสำหรับผม มันยังไงก็ได้นะครับ เพราะว่ามันอยู่กับระหว่างที่พวกท่านจะหายไป ทั้งหมดแล้วเหลือแค่ผม ไม่สิเหลือแค่ พวกเผ่าผม
เงือก
เจ้าจะยอมอยู่รอดและเห็นคนที่เจ้าสนิทจากไปหรือเจ้าจะยอมสละตน เพื่อให้คนที่สนิท อยู่รอด
นั่นแหละครับคือสิ่งที่ผมคิดอยู่ คือแต่สำหรับผมยังไงก็ได้ผมสามารถหายไปก็ไม่คิดอะไรมาก
อืม
นะครับ
พอจะหัก ขอโทษ แล้วลูเมียรู้หรือเปล่าว่าราชาเงือกคือคนไหน
อืมผมได้คุยกับเขานะครับเพราะเขาคือคนที่ผมเป็นคนหยิบ ผมเป็นคนที่เจอแต่แล้วก็คำใบ้สุดท้าย
อ่าโอเค
แล้วผมเป็นคนเอาแต่ให้เขากับมือผม
เดี๋ยวรู้จังว่าในนี้มีใครรู้ตัวตนราชาเงือกบ้าง
ฮะ
ฮะ
ในนี้เนี่ยมีใครรู้ตัวตนราชาเงือกบ้างเหรอ
แต่ผมไม่รู้ชื่อเขาผมได้เห็นเขา
ไม่ไม่เราไม่ ไม่รู้ ไม่รู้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 
ไม่รู้นะ
ถ้ารู้ไหมก็มีพิรุธมาก
ไม่ไม่ไม่ครับปกติดี
อืมงั้น ฮันเตอร์รู้ไหม
อืมไม่ ไม่รู้ครับไม่รู้ใช่ไม่รู้ครับ
นี่ก็จะมีแค่ข้ากับลูเมียที่รู้เหรอ
ใช่ เหมือนว่าจะเป็นอย่างนั้น
อ่ะ ผมจะบอกว่าราชันไม่รู้เรื่องนี้
ใช่ใช่
แบบว่าไม่พูด
ใช่
มันเป็นเรื่องแปลกมากที่เรื่องสำคัญอย่างนี้ทำไม
อืม
ถึงไม่บอกกับคนสำคัญของ ตน
ไม่ครับเพราะว่าทุกคนเกิดเป็นวัฏจักร
อืม
คือเป็นเรื่องธรรมดาว่างั้นฝั่งนู้น
คือเขาเกิดกันเป็นวัฏจักรนะครับแต่คนอื่นเขาไม่รู้รู้กัน เขาเพิ่งมาบอกแต่ว่าวัฏจักรทุกคนได้รู้แล้วนะครับ
อืม
โอ้
แต่สิ่งที่เขาไม่บอกราชาเงือกก็คือ
เสียงใครสะท้อน
คนอื่นเหมือนคนอื่นเคยตายกันหมดแล้ว
เคยตาย
อืม
กลับเกิดใหม่นะครับ เปลี่ยนวัฏจักรใหม่
อืม
เราก็จะมีแค่สองขั้นนั้นที่ยังรู้ทุกอย่าง ตั้งแต่รุ่นแรก ราชารุ่นแรก ถึง สงคราม300 ปีก่อน ประมาณนั้นนะครับ
เออ
ลูเมียจำสีผมที่ ใครนะองค์หญิงคุยด้วยได้ไหม
ผมจำเขาได้แต่ผมจะไม่ขอบอกแล้วกันนะครับ
อ่ะโอเคไม่เป็นไร โอ้ยเรื่องเครียดอีกเรื่องแล้ว
เรื่อง
นั่นแหละครับ
เสร็จแล้ว
สำคัญ เรื่องสำคัญซะด้วย
เป็นสิ่งที่ผมต้องตัดสิน
อะไรนะ
มันก็แค่เป็นสิ่งที่ผมต้องตัดสินนะครับ
อืมอือฮึ <coughs> ไม่ขอบคุณที่มาบอกไง
เดี๋ยว
หืม
เดี๋ยว จบงานนี้มาคุยกัน
ได้
มีเรื่องธุระนิดหน่อย
อาเบลด้วย เดี๋ยวไปเรียกตัวมา
เออ เดี๋ยวไปเรียกมา
อ๋อสามารถบอกท่านอาเบลได้นะครับเรื่องนี้นะ
อือฮึ
โอเค
อันนี้เดี๋ยวบอกแยกทีหลังเอา
อืมนั้นเอ้ยถ้านั้นมีนั้นไม่มีแล้วใช่ไหม
ไม่มีอะไรแล้วใช่ไหม
ไม่ได้
ประมาณนี้ครับ
งั้น
โอเค
พ่อข้าขอตัวก่อนนะ
นั้น
ไว้เจอกัน
ได้ใช่เพราะข้าขอตัวได้
เจอกัน